ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ลำปางนะฮะ ถึงลำปาง 8:27นะฮะ ออกจากเชียงใหม่ 6:30นะฮะ คันที่ 8 ที่นั่ง 33 ขอให้เป็นติดกับหน้าต่างเถอะนะ ขอร้อง ขอให้ติดกับหน้าต่างนะฮะ23 บาทถูกมากๆนะฮะ นี่คือคัน 8 นะครับ คัน 8 พอดี เดี๋ยว ขึ้นแล้วก็ไปหาที่นั่งกันดีกว่า ก็ได้ตามที่ต้องการเลยนะฮะ ริมหน้าต่างนะครับผม ดีมากนะฮะ ก็รอออกเดินทาง นะครับ 6:30นะครับผม เดินทางไป ลำปางต่อนะ ตอนนี้รถออกแล้วนะฮะ อากาศหนาวมากเลย ฝนตกด้วย โอ้ my god สวยมากๆ วิวบนเขานะครับตอนนี้อยู่ในเขต ลำพูน นะครับ โอ้โหวิวนี้ โล่งๆเลยสวยมากๆ ข้างหน้าคือสะพานผาชมพูนะครับ สวยงามมากๆโอ้ my god สวยมากอ่ะเขาทำแบบ พื้นเรียบๆโอ้โห น่าเที่ยวมากแถวนี้ ผมรอถึงขุนตาลเนี่ยแหละ ผมอยากถ่ายขุนตาลมากมาก มากๆเลย โอ้ โอ้โอ้ ขึ้นเขาทางโค้ง ตอนนี้ถึงขุนตาลนะครับ เราจะมาถ่ายเข้าอุโมงค์ขุนตาลกันแบบยาวๆกันนะฮะ คนเยอะมากเลยอะ แถวนี้สวยมากๆ สวยแบบธรรมชาติดี เข้าอุโมงค์แล้วฮะ ผมเลือนแล้ว ยาวกี่กิโลนะ อ๋อ 1 กิโลกับอีก300 เมตร โอเค ออกมาแล้วนะฮะ1 กิโลกับเหลือ300 เมตร อุโมงค์ขุนตาลเคยเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ก็ถูกแซงโดยอุโมงค์ผาเสด็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมความยาว 5 กิโล เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆ แล้วก็เสียวมากด้วย โอ้ my god มันสร้างลึกซะเหลือเกิน มีอีกจุดหนึ่งครับ โอ้โห โอ้ยแล้วกี่เมตรวะเนี่ย น่ากลัวมาก เอ้ย ฝั่งนู้นสวยอ่ะ ผมยิ่งกลัวความสูงอยู่มาเจอแบบนี้เข้า โอ้ใจแทบวาย <laughs> แถวนี้มัน สร้างสวยงามซะเหลือเกิน แมคโครมาได้ไงวะเนี่ย มันคือที่ไหนอ่ะสวยดี ตอนนี้ก็ถึงลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ เวลาเดินทางจากเชียงใหม่นะครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผม รอรถไฟ ขากลับมานะฮะรอบ 10 โมงนั่งกลับเชียงใหม่กันนะฮะ แล้วเดี๋ยว ไปหาที่เที่ยวกันต่อ แล้วพูดถึงจะไปเที่ยวไหนดี คิดไม่ออกนะฮะ คือผมก็มีงบน้อยด้วยนะแล้วก็ ที่เที่ยวแต่ละที่เนี่ยมัน ช่างไกลซะเหลือเกิน นะครับผม เดี๋ยวค่อยคิดระหว่างเดินทางกลับนะฮะขากลับผมไม่ถ่ายนะเนื่องจาก ผมถ่าย ตอน มาละนะครับผม ระหว่างนี้ก็จะหาอะไรกินแล้วก็ถ่ายรูปเล่นเนาะ หน้าสถานีของขายเพียบเลยนะครับ โอเคขอตัวถ่ายรูปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวรถไฟมานั่งกลับกัน